สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดี เอฟ ซี พี่จ่าทุกท่านนะครับ มื้อนี้นะครับพี่จ่าจะพาพี่น้องนะครับมาเบิ่งงัวแม่ลูกนะครับมื้อนี้ยายจอยมีงัวแม่ลูกมาฝากพี่น้องสองโคมครับ นี่ครับราคาหลักสามทั้งสองโคมเลยนะครับ อยู่บ้านสหกรณ์นิคมตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ มื้อนี้ยายจอยครับมีงัวมาฝากพี่น้องสองโคมครับเป็นงัวแม่ลูกทั้งสองโคมเลย นะครับลูกตัวผู้กับลูกตัวแม่พี่น้องครับ ราคาหลักสามทั้งสองโคมครับ อ่ะเดี๋ยวให้เบิ่งรายละเอียดนำกันนะครับ ว่าเฮียจอย เปิดราคาแต่ละโคมเท่าไหร่นะครับ ไปไปเบิ่งนำกันครับ มื้อนี้เฮียจอยมีง้อฝากพี่น้องสองโคมครับ หลักสามทั้งสองโคมเลยพี่น้องนะครับ อยู่บ้านสหกรณ์นิคมตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ บรรยากาศตอนเช้าพี่น้องครับสองสามโมงเช้า นะครับเอาเบิ่งงัวตัวแรกเลยนะครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวผู้ครับ เป็นงัวลูกแรกของยายจอย งัวลูกแรกพี่น้องนะครับ อ่าลูกเพิ่นไว้ประมาณจักเดือนเพิ่นยายจอย สามเดือนเดี๋ยวบ่สองเดือนกว่า สองเดือนกว่าประมาณสามเดือนสองเดือนกว่า นะครับ แม่ลูกโคมนี่ครับ เปิดไว้นะครับ สามหมื่นแปดพันพี่น้องครับ เปิดไว้สามหมื่นแปดพันต่อรองได้ครับ พี่น้องเอ้ยราคานี่ ลูกเพิ่นดีครับแม่เพิ่นกับลูกแรกพร้อม นะครับ แม่เพิ่นนะครับเป็นงัวไทยกลางครับท้ายสูงร้อยยี่สิบแปดบวกลบนะครับท้ายสูงร้อยยี่สิบแปดบวกลบพี่น้อง เป็นงัวลูกแรกครับ งัวลูกแรกเลย สดใสป่ะพี่น้อง ลูกลูกตัวผู้ครับวัยสองเดือนกว่าๆนะครับ ตัวนี้เพิ่นสมบรามันแดงใหญ่มากพี่น้องพวกนี้ครับใหญ่บ่พี่น้อง แข้งขาใหญ่ตั้งย่นย่นครับบือลึงพี่น้อง แข้งขาใหญ่ครับงัวลูกแรกพี่น้องนะครับ เปิดไปสามหมื่นแปดพันครับต่อรองได้ครับ ตอนนี้แม่เพิ่นกะยังว่าท่านผสมนะครับเพราะว่าลูกชายเพิ่นกินนมอยู่นะครับ ยังขาดน้ำเลี้ยงอยู่น้อยนึงนะพี่น้องนะ อ่ะมาดูมันก้อนพี่น้องครับ วัยสองเดือนกว่าครับปูนแข้งขาใหญ่ๆครับลำโตยาว นะครับ อ่ะบือลึงย่อนๆครับ ลูกงามพี่น้องครับ ทั้งแม่ทั้งลูกเป็นงัวเครื่องดำนะครับเด้อ นี่ครับเบื้องหน้าตาพี่น้องนะครับ งามบ่ครับสดใสบ่ งัวเครื่องดำพี่น้องนะครับ เบื้องหน้าตาพี่น้องครับหน้าตางามครับเป็นตะเลียงพี่น้อง งัวนี้ไซส์ดีครับ ตั้งย่นย่นครับ หน้าขาครับบุญคอขาติดโบดมามีสีดำเล็บงามพี่น้องนะครับ นี่ไซส์ดีท้ายสูงร้อยยี่สิบแปดครับบ่เป็นงัวหน่อยเด้อพี่น้องนะครับ มือลึงครับนมสีเต่าครับงามๆพี่น้องเป็นงัวลูกแรกครับ ตัวลูกไส้เพิ่นนี่งามหลายนะครับ แม่เพิ่นลำโตยาวครับพี่น้องนะครับ ขาถกขาถอนบ่มีครับสวงสุดสวงจมบ่มีครับ อ่าเบื้องท้ายพี่น้องบาดนี้ครับเป็ดสีดำนะครับ พ่วงหางเกือบลากดินครับสีดำพี่น้องนะครับ นมสีเต่ามีติงน้อยนึงครับข้างหลังนะครับ ติงน้อยนึงนิดเดียว แทบจะบ่เห็นครับ เพศสีดำนะครับ โครงสร้างเพิ่นใหญ่ครับพี่น้องแต่ว่าเพิ่นยังขาดน้ำเลี้ยง นะครับ เพราะว่าลูกหนึ่งลูกกินนมครับสองก็คือว่าเนาะเจ้าของเขาเจ้า อาจจะหยาบ่พอนะครับหลายอย่าง ง่วงเขาเจ้าหลายตัวใหญ่จอยเพิ่นว่านะมึงฟังซ้าย นี่ครับนิสัยดีพี่น้องครับ ขาถกขาถอนบ่มีครับส่วงสุดส่วงจมบ่มีประกันนะครับ ยายจอยเปิดไว้สามหมื่นแปดพันครับต่อรองได้ครับโคมนี่พี่น้อง บ่ผิดหวังแน่นอนครับ เป็นงัวลูกแรกนะครับงัวลูกแรกเลย ทั้งแม่ทั้งลูกเป็นงัวเครื่องดำ ลูกนี่ครับ แข้งขาใหญ่ๆสิพี่น้องครับ คุณบ่ดนครับได้ราคาได้ทุนขึ้นเร็วแห้งเพราะว่าลูกเป็นแข้งขาใหญ่ครับ พี่น้องครับมึงครับ ลูกเป็นงาม แม่กระสดครับงัวลูกแรกนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับโทรมาหาพี่จ้าครับ งัวโคมแรกพี่น้องนะครับ สดใสแห้งครับงัวเพิ่นแม่เพิ่นงัวไทยกลางครับถ่ายสูงร้อยยี่สิบแปดนะครับ ลูกไว้สองสามเดือนนะครับ ตอนนี้แม่เพิ่นก็ยังบ่ทันผสมนะครับเด้อ เพราะว่าอาจจะ ยังขาดน้ำเลี้ยงเพราะว่าลูกกินนมนะครับ เอาไปขุนจักน้อยพี่น้องครับเดี๋ยวกลับผสมนะครับ ไปครับเบิ่งท่ายางพี่น้องบัดนี้ปูนครับอ่ะยางไปโชว์ครับ ขาถกขาถอนมมีครับส่วงสุดส่วงจมมมีครับไปแล้วแม่จอย นะครับลูกเพิ่นดีครับงวดตัวนี้ โอ้เครื่องดำพี่น้องงามแล้ว ลูกชายก็งาม สำหรับงวดโคมแรกครับเปิดไปสามหมื่นแปดพันครับท่านใดสนใจโทรมาหาพี่จ้าเลยพี่น้องนะครับ งามครับเป็นงวดลูกแรกพี่น้องลูกงามครับแม่ก็งามนะครับ ต่อไปครับไปเบิ่งงัวแม่ลูกโคมที่สองครับบาทเป็นลูก งัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับบาทนี้ครับ มาเบิ่งงัวแม่ลูกโคมที่สองพี่น้องครับ เป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับ โคมนี้เปิดไว้ในราคาครับเบาๆครับ สามหมื่นสี่พันห้าร้อยพี่น้องครับเปิดไว้สามหมื่นสี่พันห้าร้อยต่อรองเลย อุ้ยราคานี่ครับ เป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับ แม่เพิ่นนะครับเป็นงัวไทยกลางครับท้ายสูงร้อยยี่สิบเก้าบวกลบครับ ท้ายสูงร้อยยี่สิบเก้าบวกลบครับ เคยมีลูกแล้วสามตัวครับร่วมตัวนี้นะพี่น้อง ร่วมตัวนี้ครับลูกสาวครับวัยเดือนกว่าๆครับ พี่น้องเอ้ยครับแม่เพิ่นอ่างทองใหญ่ใหญ่ครับ งัวนิสัยดีกินนี่เก่งสุดยอดเลย กินเฟื่องเก่งกินห้ำเก่งกินหัวอาหารเก่งเก่งทุกอย่างพี่น้อง เลี้ยงง่ายงัวตุ้ยครับงัวปากใหญ่ๆสิ ลูกเพิ่นไว้ เดือนกว่าๆครับ ไว้ เพศเมียพี่น้อง <laughs> กำลังตะหักเลยนะครับ แม่เพิ่นเป็นงัวนาคนะครับเด้องัวนาคก็คือจมูกขนตา หางนะครับเล็บก็เป็นสีทองแดงครับ แต่ว่าลูกเพิ่นบ่บ่เต็มร้อยคือแม่เพิ่นนะครับ เบิ่งหน้าตาแม่มันครับเป็นงัวนาคนะครับ จมูกออกสีน้ำตาลพี่น้องครับขนตา เขากะข้าง ข้างขวาหลุดไปน้อยหนึ่ง <laughs> มันสั่นอยู่แล้วพี่น้องครับเอาตามนี้ครับ ลูกสาวบาดดิ นี่ครับพี่น้องซื้อเอาน้ำลูกสาวนี่แหละ ขายตัวลูกสาวผมว่าขายได้ทุนขึ้นละ ลูกสาวเพิ่นครับวัยเดือนกว่าๆพี่น้องครับ กะบ่ได้น้อยหน้านาคร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่าจมูกเพิ่นเป็นสีดำนะครับนี่จมูกเพิ่นบ่สีน้ำตาลคือแม่ นะครับจากว่าเล่นกับพี่จานะครับ วัยเดือนกว่าๆพี่น้องนะครับตาหักตาหัก ลูกสาวครับเพศเพิ่นกะ สีดำพี่น้องนี่ครับ เพศเป็นสีดำเด้อพ่วงหางกะเป็นหัวหน้าคือแม่ นะครับ อ่ะเพิ่งแม่บัดนี่ แม่เพิ่นท้ายสูงร้อยยี่สิบเก้าบวกลบครับอ่างทองใหญ่ๆสิพี่น้อง โครงสร้างใหญ่ๆสิครับ แบบนี้ก็ เอาไปผสมใส่บามันก็ดีนะครับ งามเหมือนกันแต่ส่วนใหญ่เขาเอาไปผสมเหล่เนาะเจ๊จอย ผู้ใดชื่นชอบเอาไปผสมใส่เหล่พี่น้องสีงามเลย เพราะว่างัวมันอ่างทองใหญ่ๆสิครับให้ลูกดี <laughs> อยากว่าเล่นน้ำพี่น้องเอ้ยกับมีผู้ใดซื้อบ่ล่ะฮะ สิมีผู้ใดเอาไปเลี้ยงอยู่บ่ ลูกตัวแม่พี่น้องวัยเดือนกว่าครับ ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่ กินเก่งเก่ง เอาบ่ไปใส่ระบาดนี่ เอาไปให้เด็กน้อยเลี้ยงครับพี่น้อง <laughs> เป็นตะแพงครับ อ่ะพวกแม่มาต่อบาดนี่ แม่เพิ่นงวดไทยกลางครับท้ายสูงร้อยยี่สิบเก้าบวกลบครับ อ่างทองใหญ่ๆครับบือลึงครับน้ำลางนุ่มสีเต่าครับกีบเล็บ นะครับ แม่เพิ่นเป็นงัวเครื่องแดง นะครับ นี่ครับเป็นงัวเครื่องแดงนะครับเด้อ พ่วงหางกะเป็นสีทองแดงครับเป็นงัวหนักนะครับ นุ่มสีเต่านะครับ โค้งสางใหญ่ๆพี่น้องครับ อ่างทองใหญ่ๆดีครับจังหน่อยเพิ่นอ้วนขึ้นกับไปตะเบิ้งนะ ตอนนี้ก็ยังว่าท่านผสมนะครับเพราะว่าลูกยังน้อยอยู่นะครับ ผู้ใดชื่นชอบในสายเหล็กก็เอาไปผสมเหล็กนี่งามเลยนะครับ เอาไปผสมเหล็กเดี๋ยวออกมานี่งามเลย หูครับพี่น้องนิสัยดี
โอ้แห้งหมด
<laughs> ราคาพี่น้องเอ้ยครับสามหมื่นสี่พันห้าร้อยครับต่อรองได้ครับ ยกไปสองโตเลยขาดทุนเป็นอยู่บ่พี่น้อง จังหน่อยกับลูกเพิ่นใหญ่ขึ้นก็ขายได้สองหมื่นกว่าบาทแล้วครับสองสามหมื่นละเอา เปิดในราคาหลักสามอีกแล้วครับงัวลูกตัวแม่บาทนี้ กินเก่งนี่บ่ต้องเว้าถึงครับ บ่กินแต่หินแห่ เฟื่องนี่กินเก่งครับห้ำนี่มากหลายหัวอาหารกินเบิดพี่น้องงัวตัวนี้ นับงัวโพนใหญ่ๆสิครับ สามหมื่นสี่พันห้าร้อยครับต่อรองได้ครับ ราคานี่ส่งฟรีให้ร้อยกิโลไปเลย <laughs> ส่งฟรีให้ร้อยกิโลไปเลยพี่น้องเอา อยู่กับยายจอยครับมือนี้ครับ บรรยากาศตอนเช้าๆครับ แดดกะบ่ฮ้อนปานใดนะครับ แม่เพิ่นเป็นงัวนาคพี่น้องแต่ว่าลูกเพิ่นพามาแล้วครับบ่แม่นนาคร้อยเปอร์เซ็นต์ละ เพราะว่าลูกเพิ่นเพศดำเพศดำละจมูกดำละ นะครับ จังน้อยก็ว่าผสมไหมพี่น้องครับ ผู้ใดสนใจนะครับก็โทรมาหาพี่จ่าเด้อครับเด้อลูกเพิ่นงามอยู่เด้พี่น้อง พูนไว้เดือนกว่าตัวใหญ่อยู่เด้ครับลำตัวยาวๆ เอาไปเลี้ยงเล่นพี่น้องนะครับบ่ผิดหวังครับ เผลอๆสมพอพันธุ์ใหญ่มาอาจจะออกมางามก็ได้ขายแต่ตัวเดียวกัน <laughs> ได้ทุนคืนแล้ว อ่ะจูงยางโชว์ไว้จอยพุ่น ยางพุ่นเลยบัดเนี่ยข้างหน้าพุ่น ขาทกขาถอนบ่มีครับสวงสุดสวงจมบ่มีครับ ไป นะครับเบิ่งทางยางอุ้ยอ้ายบ่พี่น้องงัวโพนใหญ่ๆสิพูนเอาราคานี่ ผู้ใดสนใจก็โทรมาหาพี่จ่าครับ มีมาฝากพี่น้องสองโคมมือนี้ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับพี่จ่า ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ